หรือว่าผมหนูเริ่มเสียแล้วอะเจ๊ เพราะเดี๋ยวแต่ก่อนดัดดัดไม่อยู่เดี๋ยวนี้ดัดอยู่แล้ว เสียแล้วจริงๆอยากตัดทิ้งจัง ไว้ยังไง
อืม
ไว้อย่างนี้ด้วย ไว้
ไว้ ยังไง
ยังไง ไว้ ยังไงแบบ อย่างเงี้ยนึกออกปะลูกแบบไว้ยังไง
แต่เพลงนี้มัน
อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้โหดอะมันเป็นเหมือนแบบงงเงาแล้วแบบ
ไม่โหดไงเหมือนแบบแบบไว้ยังไงอยากรู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ ยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ย ถามว่าทำไมต้องทำไมต้องเน้นทำไมต้องย้ำคำเพราะว่ามันเป็นคำถามใช่ไหมลูกแต่คำถามที่เขาถามเขาไม่ได้ถามไปเรื่อยเปื่อยเขาได้เขาถามต้องการคำตอบ
ถามถามรู้คนเลยเนาะว่าถามใคร
ถามเนี่ยเหมือนพี่อยู่กับอยู่ต่อหน้าหนูเงี้ยแล้วเราเป็นแฟนกันเงี้ยแล้วพี่ถามหนูว่า
อืม
พี่เสียใจมากตอนเนี้ยคือแบบพี่ไม่รู้ว่าแบบ ทุกวันที่หนูทำให้พี่อ่ะ คือตกลงแล้วคิดอะไรหรือเปล่า
เรารักกันจริงด้วย
รักเปล่า รักพี่หรือเปล่าเพราะบางครั้งพี่ก็รู้สึกว่าเหมือนไม่มีหนู
แต่ตาหนูต้องเป็นเช่นนี้นะลูก
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ถามแต่ไม่ใช่แบบ
แบบ
หลายครั้ง ที่เกิดคำถาม
เออหน้าไม่ดุนะ
อย่าตาแข็ง
อืม
ก็ตาหนูจะเป็นอย่างนี้ไง
เออ
นึกออกป่ะตาหนูจะ เนี่ยตาหนูต้องเป็นแบบเจนนี้แบบว่าถามถามอ่ะ
เออหน้าแบบว่า แบบ
เราเสียใจอ่ะเราอยากรู้
คือ เราเราอยากรู้ว่าแบบ ทุกวันน่ะที่ผ่านน่ะที่เราคบกันมาคือ นิกรักพี่หรือเปล่า หรือว่า คบเฉยๆ
อื
เพราะว่าบางบางครั้งก็เหมือน
ม
นิกไม่ได้สนใจพี่เลย แต่บางครั้งพี่ก็เหมือนว่ามีนิกอยู่ บางครั้งนิกอยู่พี่ก็เหมือนว่านิกไม่อยู่ มันเป็นอารมณ์แบบ
มามาไปไป
เออ
ยังไงแบบ
แบบ
ฉันไม่รู้อะไรแล้วในชีวิตนี้
แล้ว
นอกจากจะถามเธออะไรแบบนี้
แล้ว คำว่ารักอ่ะตอนเนี้ยพี่รู้ว่าที่ให้นิกอ่ะคำว่ารักของพี่มันคือแบบ นิกพี่ขาดนิกไม่ได้อ่ะ แล้ว คำว่ารักของนิกอ่ะที่ให้พี่อ่ะ มันตีความว่ายังไงหรอ
คืออะไร
อะไรเงี้ย
เพราะว่าเขาอยากรู้จริงๆเพราะว่าหนูอยากรู้จริงๆหนูจะแบบ
อืม แล้วแล้วอันเนี้ยลูกมันเหมือนกับว่า
ยังไงให้อยากรู้เพื่อจะจะไปปรับอะไรอย่างเงี้ย
มันมันมันเหมือนมันเหมือนอารมณ์น้อยใจอะลูก เธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครั้งในใจ หรือแค่คบไว้ไปวันวันแบบ คบไปวันวันหรือเปล่า
มันแรงนะ
มันมันมันต่างมันต่างเหมือนเหมือนแบบเหมือนถ้าพี่เป็นผู้ชายอะแล้วแล้วพี่คบนิกนิกเป็นผู้หญิงอะมันต่างกับที่เราคิดหรือเปล่าวะเราอยากแต่งงานกับผู้หญิงคนเนี้ย
จะแรง
แต่เขาคิดว่าเออเขาไปเดี๋ยวก็เลิก
แต่ เออหรือเปล่า
หรือเปล่า
แล้วแล้วอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนคำถามว่า น้อยน้อยใจว่าแล้วเราจะทุ่มไปให้เขาเต็มทำไม ช่วยตอบหน่อยได้ไหมว่าที่เราให้ไปอ่ะสมควรไหม
เออจะได้รู้
หรือว่าหรือว่าคุณให้เราแค่ห้าสิบเราก็จะได้ให้คุณได้ห้าสิบเหมือนกัน
อืม
นึกออกปะ
เพราะตอนนี้ฉันฉันรู้สึกกับเธอมากแล้วนะ
คือตอนเพราะว่าตอนนี้เราให้ให้ไปเต็มร้อยเลยอะ
เออฉันมากกับเธอแล้วนะ
แต่เราไม่รู้เลยว่าเขาให้เท่าไหร่
อืม
มันต้องแบบ หรือแค่คบไว้ไปวันๆ
เน้น
อยากให้เธอลองมองหน้ากัน
มาดิมามองดิมองดิอะไรอย่างเงี้ย
บอกให้แน่ใจ เอออะไรอย่างเงี้ย
เล่นกับพี่ก็ได้
เธอตีความคำว่ารักเออ
คำว่ารัก ไว้
ไว้ยังไงเออแบบสงสัยแบบเสียใจด้วยสงสัยด้วยลูก
ยังไง อืม
ทำไมทำไมบางครั้งก็เหมือนเธอไปอยู่คนอื่นเลยอ่ะแบบ เราครั้งนั้นที่เราอยู่อาจจะโต๊ะกินข้าวเดียวกันอ่ะแต่ว่าเธอตักกับข้าวให้คนอื่นกินแต่แบบ
ฉันน่ะ
เธออาจจะตักกับข้าวให้ฉันก็ได้แต่ฉันไม่รู้สึกเลยว่าเธอตักให้ฉันนะ
เออ เอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เธออาจจะคิดถึงคนอื่นเห็นฉันเป็นคนอื่นอยู่แล้วตักให้เขาแทนที่จะให้ฉันอะไรแบบเนี้ย
รักกันไหม แล้วก็มันเป็นเหมือนว่ามันเป็นเหมือน อารมณ์คนคบกันมาได้มาสักพักหนึ่งแล้วอะแล้วเหมือนแล้วเหมือนคบกันจนมันมีความ
อืม
ความเคยชินเกิดขึ้นใช่ป่ะ
เออเขาเขาเรียกอะไร
จากจากปกติตอนแรกเคยอยู่ใกล้กัน
เรียกอะไรวะ
มันก็ห่างกัน
พอเออแล้วพอแล้วมันห่างกันแต่มันแต่มันอาจจะ
เริ่มเริ่มรู้ไตกันหมดแล้วอะ
อาจจะไม่ได้แบบว่ารักอาจจะไม่ได้เลิกรักกันนะลูกมันเหมือนนะอารมณ์ห่างกันแต่พอวันนึงมันแบบว่า
มันไม่เหมือนเดิม
เราเรารู้สึกว่าทำไมเขาห่างเราจังวะอะไรอย่างเงี้ยมันตอนแรกที่คบกันมันไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่าหรือว่าเขาไม่รักเราแล้วอ่ะแล้วแต่เราอ่ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเรายังให้เขาอยู่เลยอ่ะแบบ
เรารู้สึกมากแล้วอะไรเงี้ย
ถึงเขาห่างไปก็ยังรักอยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
แต่เราก็กังวลว่าเราให้ไปแล้วมีผลไหมเขารับรู้หรือเปล่าอะไรแบบนี้
เออ แล้วแล้วพอแล้วพอวันหนึ่งแบบว่าพอกลางคืนเขากลับมา กลับมาที่บ้านเรากลับมาที่ห้องเราแล้วเราก็รู้สึกว่า วันนี้ต้องถามอะว่าคุณยังเหลือฉันไหมวะเนี่ย
เราอยู่แบบนี้ไม่ได้หรอกที่
อืม
ที่อยู่กับเขาอยู่กับเขาตลอดเวลาก็จริงเขาอยู่กับเราก็จริงแต่เราไม่รู้ใจเขาอยู่ไหน
อืมคุณยังอยู่ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคุณ
นึกออกไหมลูก
แบบอยู่ทั้งนั้นที่อยู่ด้วยกันแต่แบบบางทีเหมือนแบบอยู่ด้วยกันไปวันๆหนึ่งแบบให้มันจบจบวัน
ถ้าจะไม่พูดกันเลยนะ
อืม ถามอะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบเนี้ย
กลับมาแล้วแบบ ตกแบบ ที่เขาพูดว่าแต่หลายครั้งที่เกิดคำถามโอ้ ว่าตอนนี้ฉันเป็นสุขจริงหรือเปล่า อืม
หนูเคยรู้สึกอย่างนี้ด้วยอ่ะ
พอมีพอมีคนมาถาม อย่างเช่น เราเป็นเพื่อนบ้านกัน
นี่เป็นไงมั่งโอเคเปล่า
เอ้ยนุ้งนิกเป็นไงมั่งแบบกับสมมติกับพิธีเป็นไงมั่งนุ้งนิกก็แบบว่า
หนูก็
มันก็ดี
อ๋อ
เออก็ดีเพราะไม่ทะเลาะกันเลยลูกนึกออกไหมไม่ทะเลาะกันเลยแต่
ทุกอย่างเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันไม่มีอะไรเลย
ก็ไม่อะไรเลยอ่ะ เออแต่ก่อนเคยซื้อดอกไม้ให้ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรหวือหวาในชีวิตเลย
ครบรอบก็ก็ทุกวันทำทุกทุกเดือนทำให้แต่
อืม น้อยใจ
ทีนี้เอ๊ะทำไมไม่ทำ
น้อยใจลูก
จ๋า
หมดยังหมดแล้ว มีมีอะไรเอ่ย
แบบน้อยใจมากทำไมแบบ
เปรี้ยวน้ำปะ
เอาลูกขอคนหนึ่งน้อยใจมากทำไงดีอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้เอาน้ำไหม
ไม่เป็นไรค่ะ หนูหนูเคยมีความรู้สึกแบบนั้นอะ
อืม
เอาไม่เย็นใช่ปะ
ก็เอามาคิดก็ได้
เดี๋ยวเขาจะเดินไปเอาไม่เย็น
คนที่เคยคบด้วยนั่นแหละแต่ก็ก็เป็นอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเราเหมือนหนูดึงออกมาไม่ถูกอะเหมือนหนูมีนะความรู้สึกเนี้ยแต่แบบ
เหมือนเหมือนบางคนเนี่ย
หลายครั้งที่เกิดคำถามอ่ะ
เหมือนบางคนอาจจะคิดว่าเวลาคบกับแฟนเนี่ย
ใจเหมือนกัน
ก็จะมีความคิดว่า คบคบไปเพราะว่าไม่อยากเลิกกับคนนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าขี้เกียจไปเริ่มกับคนใหม่ถูกไหมลูก
หนูไม่ได้เกลียดนะ
แต่ที่จริงแล้ว แต่ที่จริงแล้วคือมันก็มีแค่ความผูกพันแต่มัน
อืม
อะไรที่มันจะแสดงให้กันมันมันหมดไปแล้วอะ แล้วเราก็เลยกลับมาถามเขามาย้อนถามเขาว่า สรุปแล้วนี่มันยังรักกันอยู่หรือเปล่าเพราะว่าไออารมณ์การจับมือของคุณ หรืออะไรหรือการจับมือข้ามถนนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นอารมณ์แบบว่า ก็ อืมข้าม ก็ก็เดินแต่ ความรู้สึกสมมติพี่จับนุกนิกเนี้ยจับเออนุกนิกโอเคอย่าเศร้านะ แล้วพี่ก็ไปอย่างเงี้ยนุกนิกก็จะไม่รู้สึกอะไรกับ ท่าทางที่พี่บอกถูกปะแต่ถ้าพี่บอกนุกนิกเป็นไรหรือเปล่าลูก นุกนิกโอเคเปล่า เนี่ย
หนูก็จะรู้สึก
เออหนูก็จะรู้สึกใช่ไหมลูกมันก็เหมือนกันคนเป็นแฟนกันจับมือกันเดินข้ามถนนเออไปไป
อันนี้รู้สึกแต่แต่ก่อนจับอย่างเงี้ย
เนี่ย เออใช่ป่ะแล้วก็แล้วกับตอนนี้คือจับเหมือนกัน
แต่จับอย่างเงี้ย
แต่จับเนี้ยไปนุกนิกข้ามถนนเนี้ยกับอีกอันนึงคือ
อืม
นุกนิกไปข้ามถนนกันเนาะใช่ป่ะลูกคนละคนละ feel เลยเนี่ย จับเหมือนกันแต่ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องถามเขาว่า ทำไม มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยอยู่ก็ไม่ไม่เห็นทะเลาะกันพี่ออฟรอพี่ออฟรอกระดาษอยู่ลูก
เอา พี่หอว่าก็ไม่บอกหนูละค่ะมาพี่หนู
ไม่เป็นไร
นิวเป็นไร ง่วงนอนเหรอลูก
เราใช้อารมณ์ตอนนั้นมาคิดก็ได้
อ๋อเหรอ
ที่เรารู้สึก ที่เราเคยรู้สึกว่าเออว่ะแบบมันไม่เห็นเหมือนสองสามเดือนแรกที่เรารู้จักกันเลยแบบว่า
ผม
ตูสองสามเดือนแรกนี่แบบเวลาเธอแบบให้อะไรเราอะ เรารู้สึกว่าของสิ่งนั้นมันมันมามันมาจากตรงเนี้ยของเธอแต่ว่าทุกวันเนี้ยที่เราได้มันเหมือนแบบว่า
อืมค่ะ ขอไปที
ความเคยชินอะ สมมติสมมติเคยเขาเคยซื้อนุกนิกชอบกินช็อกโกแลตอะเขาเคยซื้อช็อกโกแลตให้นุกนิกแล้วเราก็ให้นุกนิกเนี่ยเราซื้อมาให้นะเราให้นุกนิก กับอีกอีกครั้งหนึ่งที่เอามาให้เราหลังจากสามเดือนผ่านไป นุกนิกเราให้ แล้วก็แบบ นุกนิกก็แบบเฮ้ยเราขอบคุณนะแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอเราหันไปมองหน้าเขาคือเออไม่เป็นไร
acting กันเถอะ
นึกออกปะ เออไม่เป็นไร
หนึ่งสองสาม
เหมือนต้องให้เหมือนให้เป็น
อะไรนะคะ
เออเหมือนให้เป็นพิธี
พิธี
ไปรวมไปรวมห้อง acting กันเถอะ
อะไรอย่างเงี้ย
ปะ
ไป ไปช่วยกันดูทีละคน
ปะ
หืม
เขาเข้าใจแล้วเจ๊
เข้าใจไหมลูก
เด็กผมนอน เด็กขม เดี๋ยว
เอาลูกปะ
ผมแล้ว ง่วงเหรอ
ไปนอนห้องนู้นก็ได้ลูกไป
ใจภายใน
ท้องเหรอ
น้องปวดท้องเมน
ใจเอาติดเพลงหนูเลย
หลายครั้งที่
โทษทีโทษโทษที โทษที
ผมเป็นแล้วเปล่า
บอกไว้เลยว่า
ขอดมหัวหน่อย
เจ๊ไปไหนวะเนี่ย
ยังไม่เหม็นเลยวันนี้ดีมากมาก
เจอละ
ผม
อย่าให้ระคายว่าเธอ
อะไร
ไปลูกไป
กำลังไม่เป็น
อันนี้แกล้งใช่ไหม
Let's go move.
ตี แกล้งขม ไปแล้วขม
มาเร็วขม ผมปิดปี
น้ำเย็นมาก